ขนมจีนน้ำยาป่าลูกชิ้นปลาค่ะ วันนี้เรามีผักเคียงเป็นกะหล่ำแก้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำยาปลากระป๋องนะคะ น้ำยาป่าค่ะ เป็นทำเป็นน้ำยาขนมจีนนะคะ ก็เมนูรีบด่วนนะคะ ทำแบบรีบด่วนมีอะไรอยู่ในบ้านก็เก็บเก็บมาทำนะคะนี่ค่ะ ในหม้อเราก็จะต้มพริกนะคะ ก็จะเผ็ดนิดนึงค่ะ ก็เลยใส่ ใส่นิดหน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆเลยก็ได้ค่ะ ก็จะมีกระเทียมปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วต้องใช้เป็นหอมแดงนะคะ หอมแดงหอมไทยนะคะ แต่นี่เรามีเป็นหอมแขกค่ะ หอมแดงนะคะ ก็มียังไงก็ใส่อย่างนั้นนะคะ กระชายค่ะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ทั้งต้น มัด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 แล้วก็ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เพิ่มเติมก็คือเป็นพริกแกงป่าค่ะ นี่ค่ะ เราจะโขลกรวมกับเครื่องต่างๆ เมื่อรอให้เขาสุก แล้วเราจะนำออกมาโขลกปนกับน้ำพริกแกงป่าอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ปลากระป๋องค่ะ นี่ค่ะ เป็นอาหารง่ายๆทำแบบรีบด่วนนะคะ ก็นึกขึ้นได้ว่ามีปลากระป๋องอยู่ มีเส้นขนมจีนแห้งอยู่นะคะ ก็เลยจะมาทำทานแบบรีบด่วนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเส้นขนมจีนแห้งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้ม น้ำเดือดแล้วค่ะ น้ำเดือดจัดเลยนะคะ ก็ ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ เป็น ต้มง่ายๆนะคะ เขาก็จะสุกเร็วด้วย เป็นเส้นขนมจีนแห้งที่เราใช้ กินเป็นประจำกันนะคะ เราอยู่ต่างแดนนะคะ เลือกไม่ได้ก็มีอะไรก็กินอย่างนั้นนะคะ อร่อยดีนะคะ ลวกเสร็จดีแล้วเส้นเขาก็จะนุ่มๆเหนียวๆ เหมือนเส้นขนมจีนทั่วไปค่ะ นี่ค่ะ ทั้ง เส้นก็ ลงหม้อแล้วนะคะ น้ำยาก็กำลังต้มเครื่องอยู่นะคะ พวกเครื่องพริกเครื่องบอกไป ใส่ข่าไปด้วยค่ะ เมื่อเราต้มไปได้สักพักหนึ่งนะคะ พวกเครื่องปรุงต่างๆของเราพวกพริกกระชายข่าตะไคร้กระเทียมอะไรพวกนี้เขาก็จะนุ่มลงแล้วค่ะ เราก็จะมาตัก ตักออกแล้วก็ไปตำกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะปิดไฟไว้ก่อน นี่ค่ะ เราก็จะตักออกแล้วก็ นำไปตำ ให้เขาแหลกละเอียดนะคะ น้ำที่เราต้มเครื่องต่างๆเราก็จะปล่อยเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องใส่ในน้ำซุปอันนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเมื่อเราต้มเส้นมาได้สักครู่หนึ่งนะคะเส้นเราก็จะสุกดีแล้วนะคะเราจะสุกนิ่มดีแล้วเราก็จะนำออกไปเทออกใส่กระชอนล้างน้ำนะคะ มาล้างในน้ำเย็นนะคะน้ำน้ำเย็นธรรมดานะคะก็ไม่ถึงกับเย็นมากก็น้ำเปล่าธรรมดานะคะล้างล้างออก นะคะล้างให้เส้นเขาสะอาดนะคะ นี่ค่ะเราเราก็จะล้างจนเส้นเขาใสสะอาดดีอย่างนี้นะคะ เส้นก็ต้มไม่นานค่ะแป๊บเดียวก็ได้เส้นขนมจีนที่ เส้นนุ่มเหนียวอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ นี่ค่ะเราก็จะนำพวกพริกกระเทียมหอมอะไรต่างๆที่เรา ต้มเขาจน นุ่มดีแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ตำลงไปเลยค่ะ ก็ตำพอให้กระเทียมแล้วก็หอมพริกเขาแหลกละเอียดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกแกงป่าแล้วก็ปลากระป๋องลงไป ตำรวมกันค่ะเป็นวิธีทำง่ายๆนะคะ นี่ค่ะเราก็จะโขลกละเอียด ประมาณนี้นะคะก็ไม่ละเอียดมากก็พอหยาบๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่พริกแกงป่าลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ ปลากระป๋องเพื่อนๆจะใส่เป็นสองกระป๋องสามกระป๋องก็ได้นะคะก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบ เข้มข้นนัวแค่ไหนนะคะอันนี้พอดีว่าเรามีอยู่หนึ่งกระป๋องนะคะ ก็เลย ได้ใส่ไปหนึ่งกระป๋องค่ะ โขลกรวมกันให้ละเอียดแบบนี้นะคะ เขาก็จะเข้ากันดีแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะนำไปใส่ในหม้อน้ำซุปที่เรามีอยู่นะคะ หม้อน้ำซุปที่เราต้มไว้นะคะก็เดือดเต็มที่แล้วนะคะเราก็จะ ตักเครื่องแกงเราใส่ลงไปเลยค่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างน้ำยาขึ้นมาแล้วนะคะ วิธีทำง่ายๆค่ะก็สไตล์ป่าๆนะคะอันนี้เป็นน้ำยาแกงป่านะคะน้ำยาป่า น้ำยาป่าปลากระป๋องนะคะ เป็นอาหารที่ทำง่ายๆกินง่ายๆนะคะเมนูรีบด่วน เดี๋ยวเราก็คนนิดนึงนะคะให้เขาปล่อยให้เขาเดือดค่ะ ช่วงนี้เราจะปรุงเครื่องกันได้เลยนะคะใส่เครื่องปรุงต่างๆได้เลยค่ะ เครื่องปรุงของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะเราก็จะใส่ลงไปเลย ประมาณนี้นะคะประมาณสองช้อนโต๊ะ หรือถ้าเพื่อนๆชอบเยอะก็ใส่เยอะค่ะอันนี้เราทำน้ำยานิดหน่อยนะคะก็เลยใส่ไปนิดหน่อย นี่ที่ขาดไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นผงชูรสค่ะเราจะใส่ไปประมาณ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะน้ำปลาก็ใส่ไปประมาณสองช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ก็เสร็จแล้วก็ชิมดูค่ะขาดอะไรก็ปรุงเติมเอานะคะ เป็นสูตรวิธีทำง่ายๆนะคะ คนนิดนึงค่ะแล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดนะคะนี่ค่ะเป็นรูปร่างเป็นน้ำยาป่าขึ้นมาแล้วนะคะ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากค่ะ เราก็จะได้กินขนมจีนน้ำยาป่าแบบ ฉบับรีบด่วนนะคะ เมื่อเราปล่อยให้หม้อเราเดือดสักครู่หนึ่งแล้วนะคะเราก็จะ มีนี่ค่ะเป็นลูกชิ้นปลานะคะพอดีมีลูกลูกชิ้นปลาอยู่ในฟรีซนะคะก็เลยเอามาใส่ด้วยกันเลยค่ะ เป็นขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยาป่าลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดอีกสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลทรายตัดไปสักประมาณหนึ่งช้อนชาอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ มาถึงตอนนี้เราก็จะมาชิมกันนะคะว่ารสชาติที่เราปรุงไปถูกใจเราหรือยังนะคะ หืม รสชาติอร่อยกำลังพอดีเลยค่ะ อือหือ อร่อยมากๆ รสชาติที่ปรุงไปนะคะ ถูกใจกำลังพอดีเลยนะคะ เป็นน้ำยาหม้อเล็กๆนะคะ ที่ทำง่ายๆ แบบรีบด่วนนะคะ ก็คือมีอะไรอยู่ในบ้านก็เก็บมาทำนะคะ เราอยู่ต่างแดนนะคะ เราเลือกไม่ได้ก็ทำง่ายๆ ทานง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกอย่างได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ นี่ค่ะ ต้นหอมหั่นใส่ลงไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้กินน้ำยาป่าอร่อยอร่อยฝีมือเราเองแบบง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆ กินง่ายๆ ก็อร่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำยาป่าปลากระป๋องใส่ลูกชิ้นปลานะคะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ หน้าตาน่าอร่อยมากค่ะ ชิม ชิมเมื่อกี้ อร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะ เป็นรสชาติป่าๆนะคะ ก็จะออกเผ็ดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าพริกเราเผ็ด นี่ค่ะ เป็นหม้อเล็กๆนะคะ น้ำยาพร้อมค่ะเส้นขนมจีนพร้อมนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตักราดเข้าไปเลยค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ อร่อยด้วยฝีมือเราเองค่ะ นี่ค่ะ ตักราดลงไปเลย ขนมจีนน้ำยาป่าลูกชิ้นปลาค่ะ วันนี้เรามีผักเคียงเป็นกะหล่ำแก้วนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะสำหรับเพื่อนๆถ้ามีอะไรอยู่ในบ้านที่ง่ายๆสำหรับที่จะมาทำทานได้นะคะ ก็ เป็นเมนูแนะนำเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแบบป่าๆนะคะ แบบออกไปทาง เอ่อไม่ได้ใส่กะทินะคะนี่ค่ะ อืมเข้มข้นมากอร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้ากันอีกนะคะ ว่าเราจะมีเมนูไอเดียอะไรง่ายๆที่ทำสบายๆเสร็จในเวลาอันรวดเร็วอร่อยๆมาทานกันอีกนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ